ความสุขสร้างได้ง่ายๆ เพียงแค่ อย่างแรกเลยนะคะ คือการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ ง่ายๆเลยที่พี่ติ๋มจะแนะนำนะคะ ก็คือการทานอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะคะ ไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไป หน้าร้อนอาจจะรู้สึกเบื่ออาหาร แต่ยังไงก็ตามให้นึกถึงว่าเออเรากินเพื่อบำรุงร่างกายนะคะ ไม่ต้องเน้นความอร่อยก็ได้นะคะ ขอให้เป็นประโยชน์กับร่างกาย แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายไม่ต้องมีเงื่อนไขมากมายกับการออกกำลังกายนะคะ อะไรที่ทำได้ก่อนทำเลย แกว่งแขน ยกมือยกไม้นะคะ ยกแขนยกขาให้มันได้เคลื่อนไหว นั่นก็เป็นการออกกำลังกายให้เราได้มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วนะคะ ข้อที่สองนะคะ เป็นสุขในด้านของการดูแลจิตใจให้เข้มแข็งนะคะเราจะมีความสุขง่ายๆ ด้วยการกลับมาดูแลจิตใจของตัวเราเองนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงเรื่องของจิตใจเนี่ยเราจะเป็นเรื่องของความวิตกกังวล ความทุกข์ ความคิดลบต่างๆ ที่จะทำให้ขัดขวาง ทำให้เราไม่มีความสุข ดังนั้นเราสามารถที่จะดูแลจิตใจเราให้เข้มแข็งด้วยการจัดการกับความทุกข์ความวิตกกังวลเหล่านี้นะคะ ด้วยการทำยังไงคะ ก็คือทำ ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดก็พอนะคะ บอกตัวเองเตือนตัวเอง ทำวันนี้ให้มันดีที่สุด ส่วนข้างหน้าจะเป็นยังไง ที่ผ่านมาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ทำวันนี้ให้มันดีที่สุด หมั่นที่จะเตือนตัวเองนะคะ สำหรับข้อสามนะคะ ข้อสามนี่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสุขเลยนะคะ เราไม่สามารถที่จะมีความสุขอย่างเต็มที่ได้เลย ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนอื่นๆรอบๆตัวเรานะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่ดีก็จะทำให้เรามีความสุขด้วย เราก็อยากจะตื่นเช้าไปทำงาน เราก็อยากกลับบ้านไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ดังนั้นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ อยากจะฝากทุกคนแค่สื่อสารค่ะมีอะไรไม่สบายใจไม่พอใจหรือว่าติดขัดอะไร ก็สื่อสารออกมาบอกความต้องการของเราออกมานะคะ ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะ เห็นไหมคะว่าการสร้างความสุขง่ายๆ เพียงแค่ท่านดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะคะ รักษาจิตใจให้เข้มแข็ง แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆรอบๆตัวเรานะคะ และที่สำคัญที่พี่ติ๋มอยากจะฝากไว้ในวันนี้นะคะ ก็คือเราต้องรู้นะคะว่าเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขค่ะ